สำหรับช่วงกลางเดือนมีนาคมนี้นะครับผมราคารับซื้อเศษเหล็กมีการปรับขึ้นทุกรายการนะครับรายการละเกือบ50 ตังค์นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านทราบนะครับ สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าอื่นอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นที่เหล็กบางก่อนนะครับเหล็กบางแบบนี้นะครับผมหรือจะเป็นพวกเหล็กชั้นวางของนะครับผมเป็นเหล็กตะแกรงพัดลมนะครับเป็นพวกกาต้มน้ำร้อนเป็นพวกไมโครเวฟนะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ9 บาทนะครับผมกิโลกรัมละ 9 บาทนะครับผมต่อมาถ้าเกิดเป็นพวกเศษเหล็กหนานะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กหนาที่มาจากการก่อสร้างต่อเติมนะครับผมเป็นพวกเหล็กกล่องเป็นพวกเหล็กซีนะครับหรือจะเป็นพวกอะไหล่รถใหญ่อะไหล่รถเกี่ยวนะครับวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ 12 บาท 50นะครับผมจนถึงที่กิโลกรัมละ 14 บาท 50นะครับผมสำหรับร้านของเรานะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับและพิเศษที่สุดสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับว่าบริษัทเรานะครับจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับแล้วขั้นตอนก็ง่ายมากครับลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นนะครับลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับสำหรับคิวจัดเก็บนะครับผมขอให้ลูกค้าช่วยนัดล่วงหน้าผมนะครับ 2-3 วันทำการนะครับเพื่อให้ผมสามารถจัดสรรคิวรถได้ทันนะครับผมสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ